ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ร้านเล็กๆก็ออกได้ไม่มีค่าใช้จ่าย แถมยังเพิ่มโอกาสในการขายสำหรับโครงการของรัฐทำอย่างไรมาดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ทุกท่าน ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Tax Invoice ช่วงนี้จะได้ยินกันคุ้นหู เพราะว่าถ้าลูกค้าซื้อสินค้าจากร้านค้าที่สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ ลูกค้าสามารถนำไปลดหย่อนภาษีตามโครงการช็อปดีมีคืนได้ถึง 40,000 บาท มากกว่านั้นถ้าเป็นร้านค้าที่ออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ Lazada จะช่วยโปรโมทร้านค้าให้ฟรีเพียงสแกน QR Code อันนี้ แล้วกรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อย ส่งไปที่ Lazada ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์กับใบกำกับภาษีธรรมดาแตกต่างกันยังไง ปกติถ้าร้านค้าขายสินค้ากับ Lazada จะมีเอกสารทุกครั้งเมื่อคำสั่งซื้อเข้ามาหาร้านค้า เอกสาร2อย่างก็คือใบปะหน้า แล้วก็ใบแจ้งหนี้ซึ่งมีลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดร้านค้าเป็นร้านค้าที่สามารถออก VAT ได้ แล้วก็แจ้งให้กับ Lazada เมื่อลูกค้าขอใบกำกับภาษี ก็จะมี Receive and Tax Invoice และหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้คือใบกำกับภาษี ตรงนี้เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะ เพียงแต่ร้านค้าซื้อตราประทับลงไปว่าต้นฉบับ แล้วก็เซ็นรับรองสำเนา ตรงนี้จะเป็นใบกำกับภาษี แต่ก็เป็นใบกำกับภาษีแบบธรรมดา ถ้าเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์จะมีข้อความที่เขียนว่าเอกสารฉบับนี้ได้จัดทำและส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรแล้ว ตรงนี้จะเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ และอีกรูปแบบหนึ่งของใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้โดยมีตราประทับหรือว่ามีการสแตมป์ digital signature ด้านบน และด้านล่างสุดก็จะเป็นการสแตมป์เวลา ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเป็น e-Tax Invoice and Receipt by email แต่ถ้าเกิดมีตราประทับเวลาหรือว่าสแตมป์เวลาอย่างเดียว ก็จะเป็นลักษณะของ e-Tax Invoice by email ก่อนจะไปต่อขออนุญาตย้ำเตือนผู้ค้าออนไลน์ว่า ช่วงนี้จะมีโทรศัพท์หมายเลขแปลกๆโทรเข้ามา แสดงความเป็นมิตร แต่เป็นมิจฉาชีพ อ้างตนเป็นสรรพากร โดยขอให้โอนเงินไป หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งสรรพากรจะไม่โทรหาผู้เสียภาษี การเปิดเคสทุกครั้งจะเป็นการเปิดเคสผ่านเอกสารซึ่งส่งทางจดหมายให้กับผู้เสียภาษี และการชำระภาษีจะต้องไปชำระที่สรรพากรพื้นที่สาขาเท่านั้น หรือบางทีอาจจะมีไลน์แปลกๆ ขอแอดเป็นเพื่อนเข้ามา แล้วอ้างตนเป็นสรรพากร อ้างถึงหน่วยงาน RD Intelligence Call Center ซึ่งหน่วยงานนี้มีจริงแต่จะไม่มีการบริการผ่านทางไลน์เพราะฉะนั้นไม่ต้องแอดไลน์ในส่วนของที่แอบอ้างมาเป็นหน่วยงานของ RD Intelligence Call Center อ่ะเราไปต่อกัน ในส่วนของ e-Tax Invoice หรือว่าใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ ถ้าเราทำหรือเราสามารถออกได้ จะประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของค่ากระดาษ แล้วก็การจัดส่งกระดาษนั้นเอกสารที่เป็นกระดาษไปให้กับผู้ซื้อ แล้วก็ลดปัญหาเอกสารชำรุดเสียหาย ถัดมาก็ประหยัดเวลาในการทำงานด้วย ฟังถึงเท่านี้แล้วก็คิดว่าผู้ค้าออนไลน์หลายท่าน อยากที่จะเป็นผู้ค้าออนไลน์ที่สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นั้นแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ประเภทแรกก็คือ host to host เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ ประเภทที่ 2 ก็คือธุรกิจขนาดกลาง ซึ่งจะต้องผ่าน Service Provider จะเป็นผู้จัดทำเอกสารส่งให้กับสรรพากร ประเภทที่ 3 ก็คือผู้ค้าที่เป็นลักษณะของผู้ค้ารายย่อย มีรายได้ไม่เกินปีละ 30 ล้านบาท ตรงนี้สามารถใช้บริการในส่วนของ e-Tax Invoice by email ได้ โดยให้ ETDA เป็นผู้ประทับเวลาแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับสรรพากร ซึ่งตรงนี้ลักษณะการทำงานก็คือ ร้านค้าจัดทำใบกำกับภาษีแบบปกติ แล้วจัดทำเป็น 2 ชุด ชุดหนึ่งส่งให้ลูกค้า อีกชุดหนึ่งส่งให้ ETDA แล้ว ETDA จะประทับเวลา Copy เป็น 2 ชุด ชุดหนึ่งส่งให้กับร้านค้า อีกชุดหนึ่งส่งให้กับลูกค้า ในลักษณะแบบนี้ถ้าร้านค้าสนใจที่จะจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ก็สามารถเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์กรมสรรพากรได้ แล้วกดไอคอนที่ 3 เขียนว่า e-Tax Invoice พอกดเข้าไปก็จะเป็นเมนู แล้วให้เราเลือกว่าเราจะใช้บริการแบบ e-Tax Invoice by email หรือ e-Tax Invoice and Receipt by email ซึ่งถ้าร้านค้าไม่ต้องการความยุ่งยาก ก็สามารถใช้ e-Tax Invoice by email ได้ โดยกรอกแบบกอ01 แต่ถ้าเกิดร้านค้าที่จะต้องการออกทั้งใบกำกับภาษี และก็ใบรับชำระ หรือใบเสร็จรับเงินที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ ก็กรอกแบบบอ01 ซึ่งแบบนี้ร้านค้าจะต้องไปจัดทำ Digital Signature หรือว่าลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยสำหรับในคลิปนี้จะขออนุญาตพูดเฉพาะในส่วนของ e-Tax Invoice by email กรอกแบบผ่านกอ01 ถ้าเกิดไม่อยากจะเลือกเมนูให้ยุ่งยาก สแกน QR code ตรงนี้เลยครับ แล้วระบบจะนำเข้าสู่หน้าหน้านี้นะครับ ร้านค้าที่จด VAT เรียบร้อยแล้ว ก็กรอก Tax ID เข้าไปพอกรอก Tax ID เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่าตกลง ระบบก็จะนำร้านค้าเข้ามาสู่หน้าหน้านี้ ข้อมูลทางธุรกิจทั้งหมดจะถูกปรากฏขึ้นมาตาม Tax ID ที่ร้านค้าได้จดเอาไว้ คือเป็นข้อมูลที่เราไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง ให้ร้านค้าตรวจสอบว่าข้อมูลนี้ถูกต้องหรือไม่ และที่สำคัญคือตรวจสอบอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ ที่จะใช้ในการทำ e-Tax Invoice by email หรือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์โดยส่งผ่านอีเมล เมื่อเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดตกลง หลังจากนั้นระบบก็แสดงกล่องข้อความให้เราเป็นการเตือนว่าให้เราดูว่าเอกสารทั้งหมดนี้ ข้อความถูกต้องไหม หากข้อความถูกต้องให้กดบันทึก หลังจากกดบันทึกแล้วก็จะมีกล่องข้อความแสดงถึงขั้นตอนในการดำเนินงานต่อไป ถัดมาให้เรากดพิมพ์แบบกอ 01 ก็จะขึ้นตรงนี้ออกมา ให้เราพิมพ์ออกมาผ่านปรินเตอร์ ตรวจสอบข้อมูลและเซ็นชื่อรับรองประทับตา อันนี้ก็จะเป็นการเรียบร้อยในส่วนของแบบกอ 01 ถัดมาก็จะต้องเตรียมเอกสารหนังสือรับรองบริษัท อายุไม่เกิน 6 เดือน เซ็นชื่อประทับตา เอกสารชุดต่อไปก็จะเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม หากกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม 1 ท่าน ก็เตรียม 1 ชุด หากกรรมการผู้มีอำนาจหลายท่านก็เตรียมจำนวนชุดตามกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม เซ็นชื่อประทับตา เมื่อได้เอกสารครบทั้ง 3 ชุดแล้ว ให้เรากดอัปโหลดเอกสาร แล้วก็นำเอกสารขึ้นทีละแผ่นตามลักษณะแบบนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดอัปโหลด ระบบก็จะขึ้นข้อความว่าท่านได้อัปโหลดแบบกอ 01 และเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสรรพากรจะนำส่งเอกสารทาง post mail หรือว่าทางไปรษณีย์ซึ่งจะมี Activate Code หรือรหัสใช้งาน ซึ่งตรงนี้จะประมาณภายใน 15 วัน ฟังถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม คงไม่นิ่งนอนใจที่จะลงทะเบียนเป็นผู้ขายที่สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ และก็หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ด้วยกัน และก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำช่องภาษีต้องรู้ของผู้ค้าออนไลน์ ช่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ค้าออนไลน์ โดยผู้ค้าออนไลน์ตัวจริง ขอบคุณครับ